ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคผมก็วันนี้อยู่กับผมฟรีโตนะครับก็วันนี้เราจะมาแกล้งไอ้บอส บี ซี เค นะครับผมก็คือ มันจะเข้าไปในที่วิจัย SCP นะครับเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นนี้นะครับผม SCP ศูนย์เก้าหก นะครับผมหรือว่าเออชายขี้อายนะครับชายกายนั่นเองนะครับนี่ครับดูดูมันเดินนะครับโอเค เดี๋ยวเรานั้นเราไปเริ่มแกล้งกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปเลย
จะมืด โอเค พร้อม สาม สอง หนึ่ง
เอานี่มาเปิด
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบอสครับ ไม่ได้เปิดคลิปนะ เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด แล้วก็จะทดลองเข้าไปใน lab SCP นะครับ
เราจะใช้ทริคนี้นะครับ
เนี่ย lab เนี่ยผมยังไม่เคยเข้าเลย
ทริคทำให้มัน
ผมมี mod แต่ก็ไม่เคยอุ๊ย เอาแล้วเข้าใกล้แล้วมืดเลย เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ก็ อุ้ย เซิร์ฟ lag เหรอเนี่ย เฮ้ยบล็อกหายไปไหน คือช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า ครับขี้เกียจ แล้วก็ช่วงนี้โควิดใช่ไหมผมก็น่าจะกลับมาทำเต็มเสียงอะไรวะ creeper อะไร ที เอ็น ที สะดุ้งหมดเลยมาจากไหนอะ
<laughs>
แอปเปิลฟรี ที เอ็น ที มาจากไหนอะ ไหนครับอัปเดตเหรอไม่เล่นนาน
ไม่ไม่ครับเด็ดเกียเลย
นั่นนะ
อืมมีอะไรน่าเกลียดไหมนะ
เฮ้ยมาครับอัปเดต อุ้ยถ้ำ แร่อะไรอุ้ย แว่น
เป็น
แม่โคตรหล่อเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเอ้า
คือว่านี่มาใส่แล้วเห็นผีทุกคนแล้วถ้ามันไปตีผีผีก็จะฆ่ามันนะครับ
เร็ว เฮ้ยใส่แว่นเล่นผีเหรอ อะไรอะ ผมใส่แว่นแล้วผมเห็นนะผมเกือบตายเลย ทำตัวครับ
อืม
ปึ๊บ เสียงอะไร อะไรเนี่ยกระดูก กระดูกอะไรเนี่ย เบอร์ช่างมัน
น่าจะ
โอเคทุกคนผมจะเริ่มขุดหินแล้วผมจะเตรียมของเข้าไปใน
ให้มันเดิน
ตัวอะไรวะน่ะ ทำดาบก่อนแล้วกัน โหโคตรน่ากลัวเลย อะไรอ่ะ ตัวอะไรดำๆอ่ะ
อย่าไปตีมันนะเว้ยถ้าตีมันมันมันจะตีกลับไอ้เหี้ย
เฮ้ย ว้าย สะดุ้ง อะไรตี อย่าลงมานะอย่าเฮ้ย เรดโตนท็อตมาจากไหนวะผมว่าแมปอาถรรพ์แล้วทุกคน อุ้ยผมผมลองสู้มันดิ เอาหายว่ะ
<laughs>
<laughs> ตายของหาย
อยู่ไหนวะเฮ้ยเอาอยู่นี่เองเฮ้ย
อืมผมต้องไปเอาของใช่ไหมเนี่ยผมไม่ใส่แล้วแว่นนั้นอะ
อืม มึงก็ มาตรงนี้ก่อนดี
อะไรวะเนี่ย ผมตายไหนเนี่ย
ลาวาไหนวะ นี่ลาวาทุกคน เรา
นี่เอาแล้วของหายอ๋อไม่ใช่อยู่นี่
เออ นี่เด็กบอกว่าให้แกล้งด้วยยาสักอย่าง
แล้วดาบผมหาย
เดี๋ยวผมหายาก่อนนะครับ
ไอ้แว่นไม่ใส่แล้ว
นี่เด็กบอกว่าให้ผมแกล้งด้วยยาสักอย่างก็ไม่รู้อะ
อืม
นี่โยโยนยาพิษให้มันนะครับเดี๋ยวดูมันจะกินยาพิษหรือเปล่า
อะไรนี่ Energy Drink Potion ใครจะกิน
เอาไม่กินไม่กินหรอ
ถูก เออ อะไร เออโอ้ขนาดไม่กินนะเนี่ย เออเออเออ
มีเด็กบอกว่าผมให้แกล้งด้วยยาอะไรนะ
โอ้ โอ้โห พิษสองด้วยตายไอ้บอตายไอ้บอตายเอือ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 
ผมดูก่อนนะครับว่าเขาต้องการให้ผม ผมจำไม่ได้ว่าเด็กต้องการให้ผมแกล้งด้วยยาอะไรนะ
เดท
เอ
ยัง
อยา healing ยาไฟยา
โอ้จะตายอีกแล้ว
ต้องแกล้งด้วยอ๋อนี่ไง instant damage นะครับ
ครับ
มันจะทำให้แบบมันเจ็บ
ขวานปึ๊บโอเค
เจ็บมาก
อู้เลือดเหลือศูนย์จุดห้า
ๆเอ่อโอเคจะน่าจะแค่นี้นะครับ
โอ้อะไรครับเนี่ย
ไม่มียาสโลว์ป่ะทุกคนแบบปาให้มันแบบช้าๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมต้องเตรียมของนิดนึงก่อนที่จะเข้าห้องทดลองอ่ะเดี๋ยวตายเอานี่ขนาดยังไม่เข้านะเนี่ย อะไรเนี่ยสโลอะไรเนี่ย ทำไมอยู่ดีตีสโลอ่ะ มันเป็นผีตัวที่ผมไม่ใส่แว่นแน่เลยไอ้ถ้าใส่แล้วจะเห็นอะ ทอสหน่อย อันนั้นแร่อะไร copper เหรอว้า อะไรอะ ตาย เอ้ยเอาแล้วตายไหนเนี่ยเอา เอานู่นนู่นนู่น ไม่ลงแล้วถ้ำรอเช้าดีกว่า
เอาไม่รออุตส่าห์วางแผน
เฮ้ยตายไหนอะ ตรงไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงไหนวะ ตรงเนาะตรง ตรงไหน
ไม่เห็นจริงเหรอไอ้ตาบอด
เฮ้ย
ไม่เห็นจริงเหรอ
เลโตนทอสใคร ของเอาของก่อน ของไม่มีแล้วของหายไปหมดแล้ว เฮ้ย ของผมหายไปไหนเอ้ย ผมว่า ที เอ็น ที ชัวร์ เบลเลอร์เลย เฮ้ยมันเป็นหลุมแล้วโอ้โหของผมหายหมดเลยไม่ ไม่นะ ไม่เป็นไรเราจิกหินมานิดนึงมากเอาตัวรอด
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ผมเห็น redstone ใครไม่รู้อะ เดี๋ยวเดินตามไป เออ เออ เออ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 อย่ามานะ
เป็นอะไรของมันแล้วเนี่ย
โอ้เออ เฮ้ย แล้วทำไมเข้าได้เอ้า ที่ไหนเนี่ย SCP ศูนย์เก้าหก เฮ้ย อาหารไม่มีเข้าไง
เรา คือผมต้องเป็น
เข้าไงเนี่ย หุยอยู่ดีก็เปิดเอง มันเปิดเองทั้งโรงงานอุ้ย
จึก
ผมว่าผมต้องหาอาวุธสู้กับมันแล้วแหละดูจากสภาพแล้วผมน่าจะตายในไม่ช้าว่ะทุกคน
กิฟ
ไฟฉายไม่น่าช่วยปะครับทุกคน
อืม
เนี่ยดีเหลือเกิน ได้กล้องถ่ายรูปมาตัวหนึ่ง ยิ้มหน่อย แชะ แฮะ
มันตลกอะทุกคนเออมันมีดาบแบบอะ
เท่จริงๆเฮ้ย นี่คอมอะไรนี่เปิดไม่ได้
diamond sword
มันคือ SCP อะไรอ่ะอุ้ย ดาบเอาแล้ว แต่เลือใจสู้เหรอ เฮ้ยแต่เลือดเหลือเลือดเหลือหนึ่ง ไม่เอาครับไม่สู้ครับ ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ อุด ว้า
มันเลือดน้อยจังอะ มันมัน
โถ่เอ้ย
มันต้องให้บัตรไอ้บอสเว้ยมันมันมันคือบัตรมันคือบัตรอะไรวะ
มาดิครั้งนี้พร้อมสู้แล้วเลือดรีแล้ว เข้าไงก่อนเข้าไงก่อน
อืมมีบัตรหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันต้องใช้เปิดนะครับ
ต้องทุบเข้าไปนี่ไง
ก๊าซก๊าซก๊าซ
เนี่ยทุบได้
มันกุดเอามันทุบได้เหรอ
ทุบ ไหนทุกคนไม่ได้เจอกันนาน เป็นไงกันบ้าง กลับมาผมก็เจอแมปอะไรอย่างนี้เลยเหรอไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าดาบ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  อ่ะยิ้มอีกรอบนึง อุ้ยให้คีย์การ์ดว่ะทุกคน เฮ้ยเปิดเองเลย เฮ้ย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 วายตีไม่ได้เลย มันตีผมยับเลย SCP เลยวันนี้ โอ้ยผม ไม่อยากเข้าแล้วว่ะ น่ากลัว ไอ้เนี่ย ไม่อยากเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
อะไรเนี่ยเพิ่งเดินมาด้วยทีทีมันระเบิดเลยวันนี้
อืม
โอ้โห เป็นรูเลย เฮ้ยจะเช้าแล้วทุกคนเฮ้ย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  ผมตายกี่ศพแล้ว ใครนับให้ผมได้บ้าง เฮ้ย
เราควรอืม
อะไรอ่ะยังอยู่ไหม
เราควรแบบมันต้องอะไรวะ
ผมอยากได้ของเหลือเกินของที่ทิ้งไว้ด้านใน
หัวใจ
เออ ไข่ตี อุ้ย หัวใจ ครับผม หัวใจมาทำไมอะ หุยน่ากลัวว่ะ ทิ้งซะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ไม่มีกระดาษสวย เอาทูบไปครับ ทูบทูบ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว จะตายแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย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  ช่วยด้วย
เออ
จะตายแล้ว เฮ้ย กระเทียม อะไรเนี่ยโหเพิ่งกลับมาแท้ๆเออมืดแล้ว ผมน่าจะซวยแล้วแหละทุกคน อุ้ยมันยืนนิ่งไปเลย เฮ้ย SCP อะไรอะทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ผม ดู SCP ก็เยอะอยู่นะ แต่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นว่ะ เฮ้ย มันบินมาแล้ว มันมันมันเรียกพวก มันเรียกพวก ว้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า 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 ไปแล้วว้า ไปมันก็ได้ครับ ไปแล้ว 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 ตายว่าไม่ได้ มันเดินเป็นพานใหญ่เลยไอ้ตัวนี้มันเรียกพวกอ่ะ ผมไม่มีอะไรต่อกรมันแล้ว
เรียกพวกเรียกพวก
ผมรู้แล้วผม ผมต้องสู้ว่ะ ผมหนีอย่างเดียวไม่ได้ว่ะทุกคน ผมต้องสู้ ผมต้องสู้ อะไร เอ้ย ที เอ็น ที อะไรวะนี่ ไม่รอดว่ะทุกคน ดูจากสภาพแล้ว
หนีไปไหนวะ
เออเออ เออ
เอามันลุมกัดกันเองอะ
ไม่ไม่โอ้เออเออเออตาตายครับ ขอโทษครับ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่สู้ผมไม่สู้
ไม่งหนีอย่างเดียวเลยว่ะทุกคน
ครับของเลยแล้วกัน แล้วมันไม่ตีผมอ่ะ
มีอะไรทำให้มันกลัวบ้างวะปืนช็อตไฟฟ้ามีปะ มีอยู่นะปืนไฟฟ้าเออ
เฮ้ยมันมันไม่ตีผมว่ะ
ทำให้บอสกลัวหน่อย
หรือมันตีวะทุกคน ผมบอกเลยว่าผมต้องสู้อ่ะผมหนีอย่างเดียวไม่รอดว่ะ ผมตีผมตีผมตีหนึ่งฮิตสองฮิตสามฮิตสี่ฮิตเฮ้ยมันมันแสบตามันแสบตามันแสบตาแล้วมันแสบตาแล้ว
ดูมันสู้ดูมันสู้
ฟัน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 ตายตายเสียงเสียงทำไมมันดังจังวะ
โอ้ดังจริงด้วยเอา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 
เฮ้ย เออมันตีกันเองเหรอสวยดิ
มันมันตีกันเองวะ
เบาเสียงนะเสียงโคตรดัง ตีตีตีตายตายจะตายไม่ตาย อืออือมันตีพวกกันเองเหรอ เฮ้ยตกใจหมด เฮ้ย
<laughs>
มันฆ่าผมอีกแล้ว
ตลกไอ้
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ตลกอะครับ
ตอนแรกจะมาแค่ในนี้มันโผล่ตามมาหมดเลยอ่ะ ไม่เอาผมไม่สู้ผมเออ
เอา เกมหลุด